อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจทวิน ใช้คุณค่ากรุณาไว้อาจิน ดังวารินจากฟ้าสู่สากล อันพวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุเคราะห์คุณพล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษพิษพิษชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย
ระพระเมตตามาโปรดเกล้า พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่ารำลึกถึง พระกรุณาธิคุณสมเด็จย่า อย่างตราตรึง ปวงราษฎร์ซึ้งพระหทัยเปี่ยมพระเมตตา เพื่อปลดทุกข์ปวงชนจนมียาก แม้นลำบากพระองค์ทรงอุตสาห์ ดั้นด้นไปทุกถิ่นเพื่อปวงประชา หายป่วยไข้ในโลคาพาบางเบา ดังหยาดฝนหล่นละอองร้างหมองหม่น ของชีพชน คนคลายหายโศกเศร้า กลับชุ่มชื้น ตื่นตนหม่นบรรเทา พระโปรดเกล้าคลายร้อนมาผ่อนเย็น ทรงยึดมั่นคุณค่าความเป็นมนุษย์ พระกรุณาหาที่สุดผุดผ่องเห็น ทรงช่วยเหลือประชาราษฎร์ปราดลำเค็ญ ทะดุจเป็นพระมิ่งขวัญปวงชาวไทย รำลึกพระเกียรติคุณสมเด็จย่า ด้วยศรัทธาน้ำพระทัยอย่างเลื่อมใส พระมหากรุณาธิคุณก้องเกริกไกร เหล่าผองภัยไร้ทุกข์สุขสราน จักขอตั้งปณิธานอย่างหาญกล้า แม้เหนื่อยล้าจะขอสู้อย่างห้าวหาญ ถวายแรงถวายใจในการงาน อุทิศตนด้วยดวงมารสืบต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ในนามกลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลฝางและโรงพยาบาลแม่อาย
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณพนิชัยพุทธิศักดิ์สกุลนะคะเป็นผู้เป็น
กรุณาปราณี จากนี้ใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลายสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจทวิน ใจคุณค่ากรุณาไว้อาจิน ดังว่า รินจากฟ้าสู่สากล อันพวกเราเหล่านักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย อันพวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทุกข์ทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสารยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย
ทุกคนนะคะเนื่องในวันนี้เป็นวันพยาบาลแห่งชาตินะคะ เราจะมีน้ำเต้าหู้กับขนมปังแจกอยู่ที่ด้านหลังที่พี่พยาบาลชุดขาวนะคะอ่าเชิญมารับได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงสีขาว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนื่องในวันครูคือวันพระราชสมภพของสมเด็จย่านะคะ
คือชาวพยาบาล คืนวันพันผ่านยังซึ้ง
เราก็เลยมีการแจกของน้ำเต้าหู้
ในดวงใจ
นะคะกับขนมปังให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ
ฉันจำได้ดีคืนที่ฉันเจ็บป่วยกาย
เชิญค่ะ
ได้สมสารไป เป็นคนไข้อนาถา ในความเลือนลางฉันเห็นนางก้าวมา ในมือถือยาดวงหน้ามีความห่วงใย มาจับมาคลำ ไม่รังเกียจกลิ่นไอ ฉันลูกชาวไร่เป็นคนไข้จนจน ในความมืดมิด ดวงจิตปวดร้าวผู้หญิงสีขาวเธอก้าวเข้ามา ยาเม็ดในมือ
ช่วยบำบัดกายา รอยยิ้มเต็มหน้า ช่วยรักษาดวงใจ เธอคือดอกไม้ อยู่ในป่าเหงา เธอคือสีขาวในโลกสีดำ เธอคือตัวแทน แห่งเมตตาธรรม ช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนคนโสด